ปิดนั่นนี่น้อยๆ เวลาก้มเวลาหยังนั่น
ปิดแน่เฮ้ย บ่ได้ฮู้จักความเฒ่าแหละ โอ้ย
ฮู้จักความ
โอ้ย แน่ ผู้ใดสิมาอยากเฮ็ดหมากูได้บอก
เอาอีกก้มอีกไหมคือเขาเนี่ย ปิดดีๆ แน่อีเฒ่า ว่าจังซี่ เออ เฒ่าแล้ว
ยังปิดดีๆ แน่เฒ่า เฒ่าขนาดนั้นยังบ่ฮู้จักความ เออ
แซ่บอีกแล้วจ้า อยู่หัวไฮ่
จักห่วงแน่ นมนะไว้ให้แต่ผัวเบิ่ง
ฮู้จักแน่ติเฮ้ย สงวนไว้แน่
เห็บหมากะแพงอยู่บ่
เห็บหมากะเห็บหมาอันมีคุณค่าเพิ่นว่า เพิ่นห่วงนมเมียเพิ่นพี่น้อง
เออ
สบายดีเด้อ
เวลา
เนาะ สบายดีตอนสวยๆ มาถ่ากินแกง
คั่นเอา คั่นเอาบ่สิ
ห้วยแป้งเนาะ
อันว่าห่วงว่าแต่กะทะนุถนอมเนี่ยก็เนาะเฮ้ย
เฮ้ย
นี่จังหัวมันสิแตก
นี่
เฮ้ย อารมณ์มันพาไป
ตอนนั้นอารมณ์พาไปได้ตอนนั้น
เออ
ซิมหมากอันนี้ก่อนพี่น้อง
เขาเอิ้นหมากอิหยังก็ลืมแล้ว
หมากหยังนี่นะ
สวัสดีเด้อจ้า
หมากอิหยังลืมแล้ว ชื่อ
ว่าหมากเคี้ยวก็บ่แม่นเนาะ
บ่
หมากหยังยายบุญ ยายบุญเป็นคนเอามานี่นะ
บ่าวอาจารย์กีแล้วซื้อมาแต่มุก
บ่ บ่
แซ่บบ่
แกงมันจังแซ่บหน่อยเดียว
แซ่บ กูเฮ็ดน่ะแซ่บ
เออ ตอนนั้นก็มี
ยังมันว่าบ่อยากค่อยนั่น เติมอยู่
มันแม่นหมากหยังนี่พี่น้องคอมเมนต์มาให้ฮู้แน่นี่ ยังบ่ฮู้นี่ครับ ลองกินเบิ่ง
มันก็คือ
ทางในมันจะคือหมากตาลนี่
หมากตาลอยู่ได้แก้ว
คันว่าอินทผลัมก็
ก็บ่แม่น
บ่ อินทผลัมมันหมากแบบนี้
หมากอิหยังดอก โอ้ย มันติดอยู่ในปลายลิ้นนี่
เจ้าผู้อยู่ไทยจะบ่ฮู้ภาษา
บ่นะคะ
ลืม ฮะ
ใครเป็นคนเอามา
เมื่อกี้เราซื้อมาแต่มุก
คนที่เอ้ย อ้ายที่โอนเงินมาแหละ
หมากตาลน้อยเนาะ
นี่นะพี่น้อง เวลาโอนเงินมา
แม่นบ่
แม่น ข้างในมันจะเป็นอันนี้ ขาวๆ คือหมากตาลนี่
แล้วก็ใครเนี่ยพี่นะ สำหรับ
ครับ มาซุมแซวอยู่ทุ่งนาคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ
ซื้อหัวนาคือเก่าจ้า
เอาเจ๊เจี๊ยบไปเก็บผักแหวนเจ้าน่ะ
สิไปอยู่ในฐานนางเว้าอยู่ สิไปนำกัน ไปบุญครับ ไปเก็บผักแว่นปะ
เก็บผักแว่นกับผักขะแยง
ขะแยงมีแล้ว
แล้วเนาะ แม่นางก็สิไปเปิดบัญชีอยู่ไทย นางสิไปหาอ้ายอยู่อำนาจเจริญ ให้อ้ายเปิดให้ แต่บัญชี
พี่อยู่หลังพี่
ไทยพาณิชย์นี่ก็คือว่าบ่ได้ใช้
ไป บุญ
บ่มี
ไปฝากเงินมาเว้าอีกรอบเนาะ
แบบนี้
สวัสดีค่ะพี่น้อง พบมาพ้อกันอีกแล้วนะจ๊ะ วันนี้มาหาอยู่หากินอีกแล้วค่ะ มาหาเก็บผักแว่น เด้นี่ยาย ป๊าดโธ่ มันคือเฒ่าไปแล้วจ้ะ นี่ผักแว่นนี่ ใช้หม่องมันอ่อนน่ะ หาเบิ่งก่อนยายวะ ป๊าดโธ่ ผักแว่นหลายดี มันก็มีแต่ไฮ่นี่แต่ว่า
แม่นเบิดเลยแถวนั้น
อันแล้วจัง ไปลงหาเอา มันก็แก่แท้เนาะ
มันแก่
ไปทางนี้ ไปทางนี้ยังอ่อนอยู่จ้ะ โอ้ย มันสิเก็บเป็นนั่นนี่นะ หืม เก็บเป็นบ่ เก็บผักแว่นก็เด้อพี่น้องเอ้ยนี่ โอ้ย ผักแว่น ผักแว่น โอ้ย มันคือเฒ่าเบิดแท้ เด้ยอดมัน
ยอดเริ่มแก่แล้ว
เด้นี่
เอา
ก็จะเอาเด้นี่ โอ้ย เพิ่งหาเก็บผักแว่นก็เด้อพี่น้องเอ้ย โอ้ย บ่ว่าสิล้มตึงลงนี่นะ จอดขาส่งก่อน ถึงเอารถยาย ยังอ่อนอยู่ดอกแถวไหน แถวคันนี่ ลงก่อนเด้อ ถึงเอารถนั่นแหละ เช้าเอารถ เมื่อสอบเอาจุงเฮือน นี่ เช้าเอาจะไปล้างเอาจุซาเนาะ เช้าตัวอ่อนๆ มัน จะฟังอ่อนเสียยาย เก็บผักแว่นค่ะพี่น้อง ไปกินกับแกงหน่อไม้ นี่ค่ะผักแว่นกับแกงหน่อไม้ แซ่บค่ะ เอ๊ะ มันยังอ่อนเด้อยายนะ มาสอมเอา เจ้าอะไร
เจ้ามึงก็เอาเมื่อล้างอีก
มาล้างอยู่ท่าซาปุ จะพูดเป็นอ่อน โว้ย มันบ่ทันได้ได้เลย มันมีแต่ฮะ เอาอีกยาย ใช้หม่องมันอ่อน พี่ ทางพี่เด้อ โอ้ย หาบ่เป็นเด้ปะนี่ เลิกเอา เลิกเอาโลดแหละ โอ้ย เด้ หาอีกก่อน หาเช้าหมอกเชียนอ่อน โอ้ย ดึงเอาเบิดหาก เบิดหากลีได้นี่ พ่อบ่ยาย ไป มาละ ไป ป้าด ตัวอัดเลือดเด้อ กระต่ายเนี่ย ไป
เล็กน้อย เต็มกระตา
ไป มาสอบอีกได้ป่ะนี่ พ่อก็จะซ้ำได้เนาะ น้ำอันนี้เขาจะอ่อนๆ แท้ ฮากมันมุงๆ อยู่เว้ย
กินเพื่อกะทิกินข้าว
เออ ไปล้างอยู่สาครับ โอ้ย คันคายได้ปะนี่ ใบข้าวมันถืกแขนแล้วคันคาย อันนี้มาแกงหน่อไม้กินอยู่หัวนา คันคายเด้ เอาไปล้างคักๆ โอ้ย ลงไป เทลงรถได้ แล้วก็เจ้าก็ลงไปซาบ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  โอ้โห สั่นออกคักๆ สั่น เออ ผู้ป่ามันเล่นมาเลย เบิ่ง ลงไป
เฮ้ย เอาอ่ะ ยาย ยาย ยายใช้กรุ๊ปน่ะนะ
อิหยัง เออ อ่ะ เอาจ้ะ เอาไปซ้อมบัดนี้ เอาไปให้เขาซ้อมบัดนี้ ไป ขึ้นไปซ้อม
เอ้ยบุญ เอ้ยบุญ
เอิ้น จะเป็นบ้าพี่อ้าย
เจ้าคือว่าข่อยเป็นบ้า
จะพะเจียงให้เขาถีบ
เจ้าสั่ง ถ้าข่อยเป็นเอื้อยบุญนี่ข่อยเตะเจ้าลงโลด เจ้าสั่งลาวหลาย
สั่งหยัง บ่ได้สั่งลาวหลาย ผักแว่นก็ไปสอบเอาเด้อ ไปดึงห้าวเอาห้าวเอาโลด ไปซ้อมเอาผักแว่นนะ
งามอันนี้มาซ้อม มาซ้อม
ไป โอ้ย ดึงมาโลด
ซ้อม ซ้อม เฮ้ย มาซ้อม
แกงได้ทำไมนะ
ใส่ผักขะแยงนะสาว
อยู่ในหั้นละ
ผักขะแยงนะหัน
ในถุง แต่จืดแล้วนี่นะ
ก็ดีแล้วกระสุนโพสมบัติเนาะ
สาวเวียด สาวเวียดแกงหน่อไม้ วันนี้สาวเวียดแกงหน่อไม้
สมบัติ
ยังขมอยู่
ที่ร้านครับ
ยังขมอยู่
เดี๋ยวหน้าลมแห้งอ่ะ
อายายบุญไปเอาถ่านมา อ้าย ขม ขม
จะคือเอามาโคตร เงาโคตร เสื้อมันมาแต่นาง
อันนี้ผักแว่นนะจ๊ะ
จะคือบอกแต่ยอดมัน
ใส่ไม่ไงยอดมันนะเขากินทั้งหาก
ยอดบ่เห็น
ก็ได้
เดี๋ยวผมมีแคปชั่นเสียบจุก
คำบอกอันแก่
มีแคปชั่นเสียบจุก
เป็นลีลา
แคปชั่นเกี่ยวกับผักแว่น
แคปชั่นเกี่ยวกับผักแว่น เสียบจุกนี่ไง
บ่ได้มาตั้ง บ่ได้ให้ตั้งโตเลย มาแล้ว
บัดยามกูเว้าได้ บัดยามมึงว่าพอ ไป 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 โอ้ย
เอาเลยแก้ว เสียบจุกไปแน่
ได้ไปเอาถ่านนะไป
เฮ้ย
ก่อนก็ขึ้นบอกคือกันได้ที่มาถามจอจอ
ท่านน่ะสาว เดี๋ยวมีแคปชั่นผักแว่นบ่ ฮะ บ่มี
น้องเป็นคนบ่มีชู้บ่มีแฟน ก็เปรียบคือผักแว่นไปกินแต่กับแกงหน่อไม้
เสียบจุก เฮ้ย เสียบอีกเฮ้ย
ได้เลย
เฮ้ย ยังคือเก่ง
โอ้ย ฉลาด ฉลาด
เนี่ยเฒ่าเก่งดีเลย ให้รางวัลเจ้าเฮ้ย
เอาละ เอาละ
แรง
การทำแม่ การทำแม่
เฮ้ย การทำแม่
การเอา
อย่าเฮ็ดให้อีเฒ่าอันนั้นอิจฉาหลาย
เฮ้ย อิจฉาแต่เฮ้ย มื้ออื่นเขาสิมาแล้วนะเฮ้ย
แล้วเฒ่าแห้งนอนแห้ง
เออ
เหี้ยเก่งเด้อเฮ้ย แคปชั่นผักแว่นก็เว้าเก่งในเมียข่อยนะ บ่ได้เฒ่าเด้อ บ่ได้เฒ่าว่ะ บ่ได้เฒ่า
เขาลงคลิปแล้ว
ฉลาดนำไหน
เขาลงคลิปแล้ว แล้วก็จะบอกให้ผู้บ้านน่ะเปิดคลิปให้แม่เบิ่งกะ ให้ผัวน่ะ
เพิ่นว่า
ว่า เออ มันบ่มีผิดมีถูกหรอก เขาอยากเปิดเขาก็เปิดแหละอีเฒ่า กูว่า กูก็ตัดบทเพิ่น
โอ้
เออ
เจ้าตัดบทเรา
เออ
น้ำมา น้ำมา
น่ากะเนาะ มันเลย
ว่าเพิ่นว่าบ่ เพิ่นเฮ็ดหน้าจังได๋ตอนเพิ่นนอนน่ะ
เฮ้ย เอามาเฮ้ย
เฮ็ดหน้าจ่อยได บัดนี้
เออ กูจะเอาของกูให้ก่อน
ฉันเลยว่า
มีอยู่
เฮ้ย
โอ้ย เวลามีแต่ผู้เขามีเงิน มีแต่คนยากกันใจ
เวลาอันหมู่
แจกเงินเรื่องของเรื่อง
โอ้ มันนั่นบ่ มีแต่ผู้รวยๆ โอ้ย
เวลาหมู่อันเว้า เว้านำหมู่แหละ หมู่อัน
ไปซื้ออาหารหมูนี่ก็เป็นหมื่นแล้วไปจัก
คือสิเครียดแฮงเนาะ เครียดได้เพิ่นว่า
สั่งมาเท่าไหร่
มันจะเป็นหนี้เขาบ่ฮู้โต
น้ำ
ก็เป็นหนี้
น้ำ
โอ้
จะดำเจ้ามาพี่เลยมาทอนเงินเลย
ทอนเงินไว้
มันอ่อน
แรกเอาเก้าใบ
มันไก่คน
เอาแล้วนะน้ำ
มันไก่คนของเจ้า
ไก่ยามา
มึงก็บอกกล้องหลังมันแจ้งไหน
จับให้เราเนี่ยเดียว
วันนี้ก่อนจะกินเสียทางมันลายมือ
เจ้า
โอ้ ข้าเจ้าเมิดบ้านข้าเจ้าเขาคือย่ำมันว่า โอ้ยนะ โอ้ยนะ โอ้ยลีโลได้
กระเป๋าเงิน
โอ้ย
ไอ้เจ้าฉันเราบอกมีเงินทอน
ฮะ เขาเป็นหนี้ไผบัดนี้ เด้นี่เป็น 100 หนึ่ง
หยัง เด้เต้นี่เด้
เออ เอามาก่อนมึง กูเป็นหนี้มึง สิโอนให้
เอานะ โอนให้กันประจำอยู่แล้วนะ <laughs> ไปบ่มีก็ได้
สิโอนทางใด เพิ่นที่มันเขาอยู่ใน
บัญชีลาว
ลาวเจ้าแม่ เขามีหลายบัญชีอยู่
200 เท่าใด
เหรียญเขาก็มีค่ะ GDB เขาก็มีหญิง
เลิศค่ะ
เลิศ
นี่ก็มาให้กูโอนให้คือเก่า
มีแต่ไม่มีเงินค่ะในบัญชีนะ
เดี๋ยวนี้อยู่ 200
แก กูไม่มี
เงินยืมเงินแล้วไปตลาด
กูมีแต่มันนี่ กูไม่มีเงิน
กันใส่ยังไง
ผักแวน
ใส่ผักแวน
ใส่ตีน ใส่ตีน
สาว ของเจ้าบ่เว้า
เข้าไปนะ
ผักแวนกระยุงคือหมอยประมาณนี้
พี่อ้าย เจ้าจะมาสอนข่อยเด้อ แนวบ่ดีนะ
ข่อยบ่ได้สอน ข่อยบอกซื่อๆ
เอ้ย เจ้าอย่าเว้านะ มันสิเข้าท้อง มันเว้าขึ้นมาแล้วเจ้า
อ้าว พ่อข่อยบ่เว้าโอแล้ว ข่อยจังบอกนะสาว นั่นน่ะ ใส่ผักอีนั่นเจ้านะ ผักขะแยงเจ้า
ผู้ใดใน
โอ้ย ปีเดือนนี้ก็บ่าวเสือแหละ สิได้อาศัยบ่าวเสือแหละ
เดือนนี้บ่
เอ้ย บ่าวเสือมาแล้วก็สิมาเกาะ
ขึ้นไปรับน้ำกันบ่
พอเด้อพี่น้อง อย่าว่าข่อยจังซั่นจังซี่เด้อ FC บ่าวเสือ FC อำมาลาก็ข่อยสิมาเกาะบ่าวเสือได้
เมื่อคืนนี้อำมาลาว่า อำมาลาแชทเว้ากับนางอยู่พี่น้องว่า เอ้ย เฮ้ย ตนเป็นที่พึ่งของตน นางว่า มึงอย่ามาเว้านะนี่ กูจะมาหามึงอยู่ นางว่า นางเสีย
อย่ามาว่านะคะ เออ มึงต้องเป็นที่พึ่งของเพื่อน ไม่ใช่เหรอ
โจจะได้ขอบคุณนะคะ ขอบคุณอันเจพลาน้ำเนาะจ้ะเนาะที่ให้อันบัญชีมาใส่ตั้งว่า โอ้
8 ปี
ตั้งว่า
จน แต่เริ่มแรกบ่
ประมาณ 2 ปีได้
โอ้
ประมาณ 2 ปีได้เนาะ ขอบใจ กะสิคืนเพิ่นแล้ว เพิ่นสิได้เฮ็ดคลิปเลี้ยวนะ
แม่น
เพิ่นเฮ็ดคลิปเลี้ยว
คลิปเลี้ยวเขาใส่บัญชีบ่
ใช่ได้
ใช้บัญชี
ก็เลยสิคืนบัญชีเพิ่นนะพี่น้อง สิคืนนั้น
ถ้าไม่เป็นบัญชีไทยเนี่ยมันได้เงิน
ข้อยก็สิเฮ็ดเป็นคลิปเลี้ยวเอาซะ ข้อยสิบ่ลงยูทูบ
แก้ว ข่อยนะเข้าไปเฮ็ดแล้วข่อยหักย่านมันบ่ได้ เดี๋ยวตอนนี้นะขั้นตอนคือเข้าไปอัน
ไปลงบัญชี
จริงๆ มันให้ใส่บัญชงบัญชี
กูคือกัน
ก็ใช้บัญชีไทยคือเก่า
แต่ว่าเราต้องไปใส่ซิมไทย ได้
เป็นไทยได้
เห็นบ่อีหล่า มันใส่ซิมไทยได้
แม่น มันแต่ก็ว่ามันอยู่ไกลชายแดนเนาะ
อยู่
แคม
มันก็ให้กกอกผสมภาษีคือกันนี่ได้โอ้ย
มักอีนั่นเด้ มักพี่ลีมันบอกว่ามันคลิปมันแตกล้านนะ มันได้ 10 เหรียญเอง มันว่าได้น้อย มันว่า
บ่แน่ อำมาลาก็อาจสิไปหา ข้ามไปฟังผู้พี่น้อง ข้ามไปหาอ้าย
ฮูบก็ได้ ฮูบก็ได้ มันสอนอยู่เด้ มักพี่ลีนะ มัน
ข้ามไปหาอ้ายอยู่ไทยนะจ๊ะ ไปให้อ้ายเปิดบัญชีให้
เพราะว่าสิแชทถาม
พอได้มาใส่ตอกๆ แกก
ๆ ต้องขยันลงคลิปมันว่า ต้องขยันลงคลิปลงรูปมันว่า
เฮ้ย ของมึงอะ ไปที่มึงน่ะ ไผเปิด
เออ ต้อง
อ๋อ ร้านที่มันบอก เออ มันเปิดให้
กูยังบ่ได้มีแอป มีแอปแต่เทื่อ
อันนี้สิข้ามไป สิข้ามไปเปิดเดี๋ยวนี้ ของบักมีมันก็ใส่ของอันชีหวาน
เออ
ของอีร้อยมันก็ใส่ของเอื้อยมันเด้ สีเลี้ยง
นั่นแล้ว ท่านกับชีหวานนั่นไง โอเคกว่าว่าจะ
อันนั้นเขาอยู่วัด เขาบ่ค่อยได้ออกนอกเด้อ เขาอยู่บนนั้น
เอากะเขาไปเปิดให้ ก็บ่ได้ออกอยู่
เปิดบ่ได้
เป็นน้องตัวเองเนาะ
เนาะ มันชั่วกว่ากันได้
มันน้องเจ้าของเด้
ก็แม่นอยู่ อ้ายอยู่ฝั่งไทยก็มันหักเนาะ เจ้าอยู่ฝั่งไทย อันนี้
อันนี้มันน้องเจ้าของ
มีน้องเจ้าของ คือเปิดไปแล้วแต่ก็ให้ร้านที่
เออ เดี๋ยวได้ไป
เนาะ เว้าแล้วก็โทรหาก็ซะ
ชีหวานนั่นแล้วน้องนะ มัน
แนวใดก็เอาคน
ชีเลี้ยงก็ ชีเลี้ยงก็ว่า อันก็ร้าน
ร้านก็มันมั่นคงเลย อันผู้น้อง
ชีเลี้ยงหรือว่าชีหวานก็ได้
ช่วงนี้มั่นคงนี่ เขาอยู่วัดอยู่วานี่มั่นคง เป็นน้องเป็นหลาน
คนลาวเขาให้เปิดบ่นะ
ได้ เปิดได้ คันเฮามีบัตรอันนั้นเด้
คันมีบัตร
เขามีบัตรแรงงานด้วย
โอ้ย
แม่ชีนี่มีบัตรอะไร มีบัตรเฮ็ดเพิ่นเฮ็ดบัตรอะไร
บัตรแรงงานกับบัตรบวชเขานี่
บัตรบวชเขา
บัตรแม่ชี
เขาเอิ้นบัตรหยังบุ
แม่ชีคือเปิดไลฟ์ให้สวย
เขาอยากแม่ชีเอาเงินเอาไปหมุนเวียนในวัดอีกตายอีก
บัญชีมา
ว่า
เปิดไลฟ์
ถามบัญชี
บัญชีรับเปิดบัญชี
เออ มึงถามเรา
รับเปิดได้ก็รับเปิดเนาะ
โอเคกลัวได้
ก็แล้วก็สิโทรถามมัน
คนใกล้ชิดกว่าเนาะ
แต่บุญหันป้า
อันว่าสิไปหาอ้ายนี่ก็บ่โอเคบ่ มึงก็ได้ ก็ลูกพ่อฉันคือกัน
อันใดก็ได้ อันใดก็ได้ แล้วแต่จะสะดวก
ลูกพ่อลีนี่บ่นึก
ลูกของอีพ่อนี่ พ่อฉันนี่แน่
เออ เอาแล้วแหละ
เออ
ตอนเว้า
กูนึกว่าลูกพี่ลูกน้อง
บ่แม่น บ่แม่นลูกป้าลูกลุงใด ลูกของพ่อนี่แล้ว
จ้า
เออ คันว่า คันมาเฮาเคยอันนั้นกับลาวตลอดก็ได้
ตอนเว้าคำว่าลูกพ่อเน้นๆ ขนาดลูก
พ่อเลยเหรอ พ่อก็ตายไปแล้ว
ใส่เสียงๆ
เหลือแต่ลูก
เป็นตาพ่อสะดุ้ง
พ่อมึงตายเหรอ
พ่อกูตาย
พ่อกูตาย แม่กูตาย
ลูกพ่อเว้าเล่นขนาด
จัง
เสียงเพิ่น
พ่อกับแม่มึงตายแล้ว
นี่เด้ นี่ก็
ตายโดนแล้วนะ
ตายโดนแล้ว
พ่อกับแม่น่ะตายตั้งแต่จักปี
แม่ตายตั้งแต่ 9 ปีจ้ะ
จังได้กะแบตเบิดกะเสียบเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้อง แบตชุดเจ้าเบิดกะเสียบโลด เสียบเบิ่งมัน เพราะว่าคลิปนี้ตั้งแต่ไปเอาอัน
ผักแหวน
ไปเอาผักแว่นผู้มาจนเนี่ยกำลังสิฮอด 45 นาทีนะจ๊ะ
ใช้ใบมะกรูดนะ
ผู้ใดเลี้ยงหมูก็เปิดให้หมูเบิ่ง
นางบ่ได้อยากได้หลายคลิปจ้า นางอยากได้แต่คลิป
ฉันบ่ได้เน้นคลิป ฉันเน้นโฆษณาค่ะ
บ่แม่น
โฆษณาชั่วโมงหนึ่งก็เบิ่งโฆษณา
ต้องเบิ่งโฆษณานะคะ เน้นโฆษณา
เอ้า มึงก็มึงบ่ได้ใส่อันหอมบ่
ใส่
หอมไปยังเก็บ
อ๋อ มันบ่ทันได้ใส่จ้ะ
บ่
มันบ่ได้ใส่เลย
ใบมะกรูด
โอ้ย
นั่นเด้
หัวแตกบ่คะ เออ
หน้าแตกบ่
ใส่ใบมะกรูดนะเจ๊เจี๊ยบ
ฮะ
ใบมะกรูดอยู่ไส
อยู่ถุงนะ
เอามาพี่ ถุงแล้วอ่ะ
ตำ ตำ
บ่มีแกง ยานางบ่
เออ นั่นแหละ
บ่มียานางบ่
ใบมะกรูดก็แซ่บเฮ้ย
แม่นบ่
อ๋อ เคี้ยวคือกัน
บ่บอกสิไปหาขอใบยานางมา
มันบ่มีเฮ้ย
ข้างเฮือนฉันน่ะ
เอามา ลงมา
เอาเรื่องของไอ้บุญนะบ่ได้มาครับ
ดีแล้วมาลงมาเลยแหละ ใส่ตำ ตำ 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 ตำข้าวเบื่อแล้วไปแกง ไผสิแกง ให้กูแกงบ่
ไอ้บุญแกงแล้ว ไอ้บุญโชว์ฝีมือบุญ
แซ่บๆ แล้วโชว์ฝีมือบุญโก้ เอาแซ่บๆ เค็มอร่อยดี
อย่าเอารถอำมาลาเด้อไอ้บุญ
โอ้การเอื้อยอำมาลา
ฉันบ่มีไผขี่ได้ดอกจ้า
เจ้าจด
อันรถคันนั้นแหละราคาแกเกือบไปขายอย่างเดียวจ้า
เจ้าล็อกคอไว้
พี่น้องคะ มาฮอดนี่จะเก็บภาพบรรยากาศไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อจ้า
สวัสดีจ้า
ขอบคุณนะคะที่เข้ามาชมนะคะ ขอบคุณที่ไม่ข้ามโฆษณา
ฝากซ่องแน่เด้อ ซ่องผัวเมียหาอยู่หากิน แล้วก็ซ่องน้องใหม่เจซี คนโก้เด้อ ฝากใน
ค่ะ
เจเจี๊ยบ
คือหลายซ่อง
จะได้เข้าไปติดตามให้นางในเด้อค่ะ
เจซีนี่มีจักซ่องกันแท้เด้นี่นะ อ๋อ ซ่องคลอด ซ่อง
คลอด ตั้งแต่สมัยฉันนี่
กระโดดสามหำผมบอกเฮ้ย